สวัสดีตอนเช้ากันทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีก่อนแล้วค่อยไปทำ The Classic กันต่อค่ะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆยังแจกอยู่นะคะ ยังเหลือเป็นหมื่นชิ้นเลย เป็นเสื้อสีขาวแขนยาวสตรอเบอรี่นะคะ แจกทั้งหมด หมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ และก็ทำง่ายภายใน ห้า นาทีด้วยนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมหากน้องๆคนไหนอายุบัญชี Roblox ไม่ถึง สิบสาม ไม่สามารถเข้าเล่น map map นี้ได้นะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปดู quest ด้านล่างนะคะน้องๆกดคำว่าฟรี UGC ได้เลยค่ะ สิ่งที่น้องจะต้องทำนั่นก็คือ ให้น้องๆนะคะ ไปลองใส่ UGC ที่น้องๆชอบภายใน map ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ พร้อมกับเล่นมินิเกมค่ะ ให้น้องๆนะคะ เปิด map ขึ้นมานะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีปุ่มตรงกลางอยู่นั่นเอง แล้วให้น้องๆเลือก beauty เหมือนพี่แป้งชมก็ได้ค่ะ จากนั้นเขาจะ warp เรามานะคะ ให้น้องๆเดินตามพี่มาได้เลย ให้น้องกด E นะคะ แล้วกด add ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็กดลองใส่ค่ะ แล้วก็กดอีกอันหนึ่งที่เป็นกางเกงก็ได้นะคะ กดหัวใจก่อนแล้วกดลองใส่นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเข็มขัดกดหัวใจอีกทีนึงแล้วก็ลองใส่ค่ะ แล้วก็หา accessory อีกอันนึงนะคะน้องๆมาใส่ให้ครบ สี่ อันก็จะเป็นหูฟังอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วพอน้องๆกดลองใส่ปั๊บพอดู quest จะขึ้นแล้วนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นน้องๆก็ยืนรอนะคะ จนกว่ามินิเกมด้านขวามือจะขึ้นน้องๆกดจอยได้เลยค่ะ แล้วให้น้องๆเข้าไปร่วมเล่นมินิเกมกับเขานั่นเอง ไม่จำเป็นต้องชนะนะคะน้องๆแต่หากน้องๆตายก่อนหรือแพ้ก่อนเนี่ยอย่ากดออกนะคะ ให้มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก่อนแปลว่าน้องๆเนี่ยทำ quest เสร็จแล้วหนึ่ง quest คือเล่นมินิเกมหนึ่งเกม ให้น้องๆเล่นอีกมินิเกมหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ ด้านขวามือจะขึ้นจอยแบบนี้ให้น้องกดกับเขาไปร่วมเล่นได้เลยค่ะ มินิเกมแต่ละอันเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะน้องๆใช้เวลาไม่นานเลย จากนั้นมันจะขึ้นปลดล็อกมาให้น้องๆน้องๆก็สามารถเข้าไปกดเคลมรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยขายได้แล้วคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ